เรามาดูกันก่อนนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปมกลัวตำรวจ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ หรือว่ากลัวเจ้านายนะคะ มาจากที่ไหนได้บ้างนะคะ ทำไมเราได้เก็บข้อมูลเหล่านี้ ความกลัวเหล่านี้ไว้ในระบบจิตใต้สำนึกของเรานะคะ อย่างกลัวตำรวจเนี่ย เราลองสังเกตดูเด็กบางคน เด็กหลายคนเนี่ย จะแบบเวลาเขาดื้อ เขาไม่เชื่อฟังอย่างเงี้ย ไม่ยอมเข้านอนอย่างเงี้ย ก็พ่อแม่พี่น้องคนดูแลหรือว่าเพื่อนบ้านที่เห็นอะไรเงี้ย ก็จะแบบพูดกับเด็กคนนั้นได้ว่า เฮ้ย ถ้าเธอไม่เข้านอนนะ ตำรวจจะมาจับเธอ อันนี้เคยได้ยินกันไหมคะ อันนี้เป็นปมวัยเด็กนะ ที่แบบว่าเด็กๆเล็กๆอะไรเงี้ย จะกลัวตำรวจ เพราะว่าโดนหลอกมาอย่างนี้จากพ่อแม่หรือว่าคนที่ดูแลเขาอะนะคะ มาดูปมกลัวการขึ้นศาลบ้าง กลัวการขึ้นศาลมาจากไหนได้บ้างคะ เราเคยดูละครใช่ไหม ละครแบบว่า ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย บางเรื่องมันจะมีการขึ้นศาล มีการฟ้องร้องคดี จะมีฝ่ายที่แบบคนดีโดนเอาเปรียบจากศาลอะไรเงี้ย เพราะว่า ฝ่ายร้ายเนี่ยแบบว่าใช้หลักฐานคดโกงหรืออะไรเงี้ย ก็จะเป็นปมที่ติดอยู่ในระบบจิตใต้สำนึกของเราได้นะคะ มาจากการดูหนังนั่นเองนะคะ มาดูกลัวคนมีอำนาจหรือว่ากลัวเจ้านายนะคะ ประเพณีไทยเนี่ย เราจะมีแบบว่า เราจะพอเห็นคนมีอำนาจ เราจะรู้สึกกลัวค่ะ เหมือนเดิมมันอาจจะมาจากการดูหนังนะคะ อาจจะแบบ มาจากการที่ ประเพณีไทยเรานะคะ สอนให้เราแบบว่า ยำเกรงคนที่มีอำนาจนะคะ แล้วในหนังในละครเนี่ย คนที่มีอำนาจเนี่ย เขาเคยแบบเอาเปรียบคนที่แบบไร้อำนาจ หรือว่าคนยากจน หรือว่าคนที่ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มียศ ไม่มียศเลยนั่นเองเนาะ เราดูจากละครจากสังคมที่แบบว่าสอนให้เรากลัวคนมีอำนาจนั่นเองค่ะ กลัวเจ้านายก็น่าจะคล้ายๆกันว่า สำหรับคนไทยแล้วเนี่ย เจ้านายเราอ่ะ มันเหมือนเป็นนายแล้วก็บ่าวอะค่ะ ในความรู้สึกนะ คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าแบบ เฮ้ย เขาเป็นเจ้านายเรา เราต้องแบบยำเกรงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้โค้ชดาก็เลยมาช่วยปลดปมนะคะ ปลดล็อกระบบจิตใต้สำนึกที่อาจจะถูกแทรกซึมตั้งแต่เราเป็นเด็กจนเราโตขึ้นมาจาก สภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะจากการใช้ชีวิต จากการไปโรงเรียน จากการอยู่ในสังคม จากการดูละคร จากการดูหนังนะคะ อย่างนี้โค้ชดาก็เริ่มทำการปลดปม ปลดล็อกระบบจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับความกลัวตำรวจนะคะ กลัวขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ หรือว่ากลัวเจ้านายค่ะ พร้อมแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยทำสมาธิมาก่อนเลยนะคะ โค้ชดาแนะนำให้นอนนะคะ นอนลงเลยค่ะ หาที่ที่แบบสบายนะคะ ไม่มีใครรบกวนนะคะ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้ของโค้ชดา แล้วยังไม่พร้อมที่จะทำให้เซฟเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำที่บ้านหรือที่ที่เราสะดวกนะคะ แต่ว่า โค้ชดาแน่ใจว่า มนุษย์เราหลายๆคนนะคะ มีปมเหล่านี้อยู่จริงๆ โดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีมากหรือน้อยอะไรเงี้ย วันนี้โค้ชดาก็มาช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ สำหรับคนที่เคยทำสมาธิมาเยอะแล้ว อย่างโค้ชดานี่ทำมาหลายปีแล้วค่ะ ประมาณ 7 ปีละ โค้ชดาก็อาจจะแค่นั่งก็ได้นะคะ แต่ว่าคนใหม่ๆเลยที่ไม่เคยปลดปม ปลดล็อกระบบจิตใต้สำนึกนะคะ โค้ชดาแนะนำให้หาที่นอนค่ะ แล้วใช้หูฟังหรือไม่ใช้หูฟังก็ได้นะคะ ในการ ปลดปมปลดล็อกเองที่บ้านเลยค่ะ แต่ต้องมีที่นั่งหรือที่นอนเงียบๆที่ไม่มีใครรบกวนนะคะ ทำไมโค้ชดามาทำเรื่องนี้ใช่ไหม มีคนถามทำไมต้องมาทำเรื่องนี้ บอกเลยว่าจริงๆก็คือตัวเองก็มีปมเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เห็นปมของตัวเองก็เยอะเหมือนกัน ที่มันโดนชำระล้างไปเยอะมากแล้ว แล้วมันมีส่วนที่มันลึกๆมากๆ มันก็ค้างอยู่นั่นเอง จากการที่โค้ชดาได้ช่วยคนอื่น โค้ชดาก็ได้ช่วยเหลือตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ เวลาโค้ชดาอัดวิดีโอ อัดคลิปวิดีโออะไรเงี้ย โค้ชดาก็จะแบบว่าเอามาฟังแล้วก็ปลดปมปลดล็อกตัวเองในระบบจิตใต้สำนึกเหมือนกันนะคะ เอานิดนึงแล้วกัน บอกนิดนึงว่าถ้าเราปลดปมปลดล็อกเกี่ยวกับกลัวตำรวจได้ กลัวการขึ้นศาลได้ กลัวคนมีอำนาจได้ กลัวเจ้านายได้ ถ้าเรามีปมเหล่านี้น้อยมากเนี่ย เราก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ เราจะ สามารถพูดเรื่องจริงได้มากขึ้นนะคะ หยุดกลัวเจ้านาย หยุดกลัวคนมีอำนาจ เราก็จะรู้สึกว่าเรามีอำนาจมากขึ้น ในการที่เราไม่ต้องมีความกลัวอะไรมากนักนะคะ ในแนวของผู้ปฏิบัติธรรมใช่ไหม มันก็จะทำให้เราบริสุทธิ์มากขึ้นเองค่ะ <laughs> โอเค มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้พวกเรา หลับตานะคะ ไม่ว่าจะนั่งหรือนอนนะคะ ผ่อนคลายค่ะ ให้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายร่างกายนะคะ ผ่อนคลายสมองซีกซ้าย สมองซีกขวาค่ะ เยี่ยมค่ะ ผ่อนคลายคอนะคะ ไหล่ซ้าย ไหล่ขวาค่ะ แขนซ้าย แขนขวานะคะ ผ่อนคลายนะคะ เสียงที่ได้ยินอาจจะเบานิดนึง เพราะว่าโค้ชดาก็ใช้จิตที่เชื่อมมาอีกทีหนึ่งนะคะ ผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายร่างกายท่อนบนนะคะ ร่างกายท่อนล่างค่ะ ผ่อนคลาย สะโพกซ้าย สะโพกขวา ขาซ้าย ขาขวานะคะ น่องซ้าย น่องขวาค่ะ เท้าซ้าย เท้าขวาค่ะ ให้พวกเราผ่อนคลาย ผ่อนคลายนะคะ ให้ผ่อนคลายตัวเองที่สุด ขออนุญาตพูดชื่อตัวเอง ชื่อเล่นก็ได้ ชื่อจริงก็ได้นะคะ ว่าฉันขออนุญาตผ่อนคลายตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ บอกตัวเองว่าฉันขอเชื่อมเข้าไปในระบบจิตใต้สำนึกของฉันนะคะ ขออนุญาตให้ฉันได้เห็นพลังงานการกลัวตำรวจ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ กลัวเจ้านายนะคะ เข้าไปให้ลึกที่สุดค่ะ ขอให้เห็นเหตุการณ์นะคะ ขอให้เห็นเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้ฉัน เรียกชื่อตัวเองได้เลยค่ะ กลัวนะคะ กลัวตำรวจ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ กลัวเจ้านายนะคะ เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นให้รู้สึกผ่อนคลายร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากศีรษะใบหน้า ลำคอ ไหล่ซ้าย ไหล่ขวาค่ะ เท้าซ้าย เท้าขวา ลำตัวท่อนบน ลำตัวท่อนล่างนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังของร่างกายค่ะ กระดูกสันหลัง กระดูกไหล่นะคะ บริเวณเอวนะคะ ขอให้เราผ่อนคลายลึกลงไปอีกค่ะ แล้วขออนุญาตตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เรียกชื่อตัวเอง ขออนุญาตให้ตัวเองนะคะ ได้เห็นปมนะคะ ปมเรื่องเกี่ยวกับกลัวตำรวจ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ กลัวเจ้านายค่ะ ลองนะคะ ลองผ่อนคลายลึกลงไปค่ะ ลึกลงไปนะคะ เสียงที่ได้ยินเนี่ยโค้ชดาจะใช้ขันทิเบตนะคะ ที่ซื้อมาจาก เลลาจักนะคะ คือแบบทิเบตฝั่งอินเดียทิศเหนือนะคะ ขันนี้เขาต้องการมาช่วยเหลือช่วยปลดปมปลดล็อกระบบจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ให้พวกเราผ่อนคลายลึกลงไปค่ะ ลึกลงไปนะคะ ขออนุญาตตัวเองครั้งที่3นะคะ หรือว่าครั้งที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ ขออนุญาตให้ตัวเองเห็นปมกลัวตำรวจ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ และก็กลัวเจ้านายค่ะ หรือมีความกลัวอื่นๆที่ผุดขึ้นมาในจิตใต้สำนึกของเรา ขอให้เราได้เห็น ขอให้เราได้ปลดปม ปลดล็อกระบบจิตใต้สำนึกของเราค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ขอให้เราผ่อนคลายลึกลงไปอีกนะคะ ลึกลงไป ขอให้เราได้เห็นปม ได้ปลดปม เกี่ยวกับกลัวตำรวจ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ กลัวเจ้านายค่ะ เมื่อเห็นภาพเหล่านั้น สถานการณ์เหล่านั้นนะคะ ภาพเหล่านั้นสมมุติจินตนาการขึ้นมาว่ามันอยู่เบื้องหน้าของเรา เหตุการณ์เหล่านั้นอยู่เบื้องหน้าของเรา เรากลัวการขึ้นศาลเมื่อไหร่นะคะ เรากลัวตำรวจเมื่อไหร่นะคะ เหตุการณ์ที่ผุดขึ้นมาเบื้องหน้าของเรานะคะ เราเคยกลัวคนมีอำนาจตอนไหน กลัวเจ้านายตอนไหนบ้างนะคะ อาจจะได้ประสบการณ์ที่เราคิดขึ้นมาหรือว่าจิตใต้สำนึกแสดงขึ้นมาไม่หมดนะคะ แต่ก็ทำไปได้เรื่อยๆค่ะ คลิปวิดีโอชุดนี้สามารถทำไปได้เรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าปมของเราน้อยลงนะคะ แต่ส่วนมากการปลดปมปลดล็อกระบบจิตใต้สำนึกนะคะ มันต้องทำหลายครั้งหน่อย มันถึงจะละเอียดขึ้นนะคะ บางครั้งบางคนอาจจะใช้เวลาเป็นปีกว่าจะปลดปมเรื่องเดียวได้อะค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ อธิษฐานจิตพูดกับตัวเองก็ได้ค่ะว่าวันนี้ฉันขอชำระล้าง ฉันขอชำระล้าง ความกลัวเกี่ยวกับตำรวจนะคะ ความกลัวเกี่ยวกับการขึ้นศาลค่ะ ความกลัวคนมีอำนาจค่ะ ความกลัวเจ้านายค่ะ อธิษฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ข้าพเจ้านะคะ บอกชื่อตัวเอง นริรัตน์สุขใส ดาสุขใสนะคะ หรือว่าดาคนนี้เนี่ย ขอชำระล้างความกลัวตำรวจนะคะ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ กลัวเจ้านายค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ให้เห็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดค่ะ เหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดค่ะ หาเหตุการณ์ในชีวิตของเราตั้งแต่เล็กจนโตเรามีเหตุการณ์ที่ดีที่สุดนะคะ ที่จิตใต้สำนึกของเรารู้สึกว่าดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์นั้น จะเป็นการที่เราเรียนได้ที่หนึ่ง สอบได้ที่หนึ่ง การที่เราได้ขึ้นเวที การที่เราได้ทำอะไรเพื่อสังคม หรือการที่แม้แต่ว่าเรายืนอยู่ในสวนที่มีต้นไม้หรือโขดหินหรือลำธาร อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ให้เราจินตนาการนึกถึงเหตุการณ์นั้นค่ะ เหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ลอง สบายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ สบายๆนะคะ ปล่อยตัวปล่อยใจร่างกายและจิตวิญญาณของตัวเราให้สบายๆค่ะ ผ่อนคลายนะคะ รู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกรักตัวเอง รู้สึกขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณตัวเองให้เห็นเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งนะ เหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดค่ะ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์เดียวกับเมื่อกี้ก็ได้ คือแบบเราคิดซ้ำอะไรเงี้ย เรารู้สึกซ้ำว่าเหตุการณ์นี้มันดีที่สุดกับชีวิตของเรา หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ใหม่ที่เราโอ๊ยเรามีเหตุการณ์นี้ด้วยเหรอคะนะคะ ลองดูเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขจริงๆ รู้สึกเราเป็นอิสระ รู้สึกขอบคุณตัวเองจังเลย ฉันได้ทำอย่างนี้มาด้วยเหรอในชีวิตเนี้ย ฉันเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ฉันทำได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าจิตใต้สำนึกของเราลืมไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ขอให้จิตใต้สำนึกของเราจำขึ้นมาได้เดี๋ยวนี้ว่า ฉันเคยมีความสุขความสำเร็จ หรือว่า ประสบการณ์ดีๆในชีวิตแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยฉันลืมไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ผ่อนคลายลงอีกครั้งหนึ่งผ่อนคลายลงอีกครั้งหนึ่งผ่อนคลายลงอีกครั้งหนึ่งค่ะเหตุการณ์ที่3นะคะหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ เป็นเหตุการณ์เดียวกันทั้งหมดก็ได้ค่ะแต่ให้คิด3ครั้งแล้วกันหรือว่าบางคนจะมีเหตุการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตหลายๆอย่างก็มารวมกันได้ค่ะให้เห็นเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้พวกเราเห็นเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ เต็มไปด้วยความรักความสงบ ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเกิดขึ้นยังไงนะคะแต่ทำให้เราจำเหตุการณ์นั้นแล้วเรามีความสุขจังเลยนะคะ เยี่ยมมากค่ะทุกคนเหตุการณ์ทั้ง3เหตุการณ์หรือว่าเป็นเหตุการณ์เดียวหรือ2เหตุการณ์ที่จิตใต้สำนึกเราจำไว้ได้นะคะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ดีทำให้เรามีความสุขขอให้เราหายใจเข้าพลังงานเหล่านั้นเข้าไปค่ะ หายใจเข้าเลยนะคะเอาพลังงานเหล่านั้นเข้าไปค่ะ เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก เอาเหตุการณ์นั้นเข้าไปในร่างกายในเซลล์ใน DNA ของเรานะคะหายใจเข้าไปเก็บกักมันไว้นะคะให้เต็มร่างกายและจิตใจเลยค่ะ หลังจากนั้นทุกครั้งที่เราหายใจออกให้เราจินตนาการเห็นเหตุการณ์ที่เราเคยกลัวตำรวจกลัวการขึ้นศาลกลัวคนมีอำนาจกลัวเจ้านายนะคะหายใจออกไปค่ะหายใจออกไปเลยค่ะ หายใจเอาเรื่องราวดีๆเข้าไปในชีวิตนะคะแล้วเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะปมต่างๆที่เกี่ยวกับกลัวตำรวจกลัวการขึ้นศาลกลัวคนมีอำนาจกลัวเจ้านายออกไปค่ะ เยี่ยมมากค่ะทุกครั้งที่เราหายใจเข้าไปนะคะให้เราจินตนาการเห็นเหตุการณ์ที่เรามีความสุขมีความสงบมีความน่ารักมีความเบิกบานมีความสำเร็จนะคะพลังงานที่ทุกคนรอบข้างเราทำให้เรามีความสุขที่สุดเลยค่ะตอนที่เราหายใจออกก็เอาความกลัวตำรวจกลัวการขึ้นศาลกลัวคนมีอำนาจกลัวเจ้านายออกไปค่ะ เยี่ยมมากค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้เราหายใจเข้าลึกๆจินตนาการเห็นเหตุการณ์ที่เรามีความสุขที่สุดเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะเวลาเราหายใจออกให้เราจินตนาการเห็นเหตุการณ์ที่กลัวตำรวจกลัวการขึ้นศาลกลัวคนมีอำนาจและกลัวเจ้านายค่ะ ผ่อนคลายร่างกายตัวเองอีกครั้งหนึ่งผ่อนคลายร่างกายตัวเองค่ะ ผ่อนคลายสบายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระบวนการนี้เราสามารถโค้ชตัวเองหรือว่าปลดปมปลดล็อกตัวเองได้ตลอดชีวิตเลยนะคะให้เราจินตนาการเห็นเหตุการณ์ที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราตอนที่เราหายใจเข้าไปเป็นการเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเองค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นเหตุการณ์ลบที่เราแบบหายใจออกไปนะคะเป็นการชำระล้างความกลัวหรือว่าปลดปมนะคะ ของสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันถูกเก็บกดไว้นะคะในร่างกายและจิตใจของเรานั่นเองค่ะเราทำอย่างนี้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะคะจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่ากลัวตำรวจอย่างเดียวกลัวการขึ้นศาลกลัวคนมีอำนาจหรือกลัวเจ้านายอย่างเดียวนะ มันสามารถช่วยปลดปมความกลัวอื่นๆได้ทั้งหมดเลยค่ะแค่เราเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราหายใจออกเข้าไป หายใจออกนั่นนะคะ <laughs> เยี่ยมมากเลยค่ะทุกคนขอให้ทุกคนผ่อนคลายร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่อนคลายร่างกายค่ะและจิตใจนะคะให้ร่างกายและสมองซีกซ้ายสมองซีกขวานะคะลำคอแขนไหล่นะคะลำตัวท่อนบนลำตัวท่อนล่างสะโพกขาเท้านะคะผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายนะคะให้เราจินตนาการเห็นแสงสว่างนะคะเห็นแสงสว่างปกคลุมร่างกายของเราค่ะจากศีรษะเลยนะคะใบหน้า คอ ไหล่ ซ้ายไหล่ขวาลำตัวท่อนบนลำตัวท่อนล่างนะคะสะโพกขาแขน ทั้งหมดของร่างกายของเราปกคลุมด้วยแสงสีขาวค่ะ แสงสีขาวค่ะ แสงสีขาวค่ะ เยี่ยมมากค่ะ แสงสีขาวค่ะ ให้ร่างกายของเราและจิตใจของเราปกคลุมไปด้วยแสงสีขาวนะคะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปให้แสงสีขาวกลายเป็นแสงสีเขียวค่ะ จินตนาการเห็นแสงสีเขียวนะคะ ปกคลุมร่างกายของเรานะคะ เยี่ยมมากค่ะ ถ้าเรารู้สึกอยากร้องไห้หรือว่าเรารู้สึกโกรธรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันแสดงออกไปเลยค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีที่สุดแล้วนะคะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน เยี่ยมมากค่ะ ขอให้ mini coaching session นี้นะคะ ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มีปมเกี่ยวกับกลัวตำรวจ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ และกลัวเจ้านายค่ะ เมื่อเราชำระล้างไปหมดเนี่ย เราก็ จะสามารถมีความกล้าหาญในการติดต่อตำรวจนะคะ มีความสามารถและกล้าหาญในการขึ้นศาลนะคะ แล้วเรากล้าต่อรอง กับสิ่งที่ดีที่สุด ต่อคนที่มีอำนาจหรือว่าเจ้านาย แล้วเราก็จะได้ผลที่ชัดเจนขึ้นในทุกๆเรื่องในชีวิตของเราเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากๆ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่สนใจจากโค้ชส่วนตัวกับโค้ชดานะคะ โค้ชดาใส่ราคาไว้ด้านล่าง description นะคะ ว่าโค้ชดาคิดค่าโค้ชส่วนตัวออนไลน์เท่าไหร่ หรือว่าโค้ชซึ่งหน้านะเท่าไหร่นะ แต่ช่วงนี้มีโควิดใช่ไหม ก็อาจจะแบบโค้ชออนไลน์ดีกว่าค่ะ ความกลัวที่เกิดขึ้นใน จิตใต้สำนึกของมนุษย์มีเยอะมากค่ะ วันนี้โค้ชดาช่วยเรื่องกลัวตำรวจ กลัวการขึ้นศาล กลัวคนมีอำนาจ และก็กลัวเจ้านายไปก่อนนะคะ ถ้าหากต้องการ หรือว่าถ้าใครสนใจจริงๆ อยากจะพูดคุยกับโค้ชดาแบบว่าปรึกษาอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ โค้ชดาก็จะทิ้งข้อมูลการติดต่อ ไว้ด้านล่างนะคะ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ย ได้รับความสุข ความสนุกสนาน ความร่าเริงชำระล้าง ความกลัวต่างๆ ในชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมและรวดเร็วนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ